ความลับที่จะทำให้คุณเสียเวลาทำคลิปน้อยลงครับ ผมเข้าใจดีนะครับว่าหลาย ๆ คนเวลาที่ตัดคลิปเนี่ยนะครับมักจะเสียเวลาในการตัดคลิปเยอะมากนะครับ เพราะว่าการตัดคลิปเนี่ยเราจะต้องฟังใช่ไหมครับว่าคลิปในนั้นนะพูดอะไรบ้าง เราก็ต้องฟังไปฟังมาย้อนไปย้อนมานะครับ แล้วเราก็ค่อย ๆ ตัดคำพูดที่ไม่ใช้ออกไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่เสียเวลาเยอะมากๆนะครับพอผมเองรู้ความลับข้อนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยตัดคลิปง่ายมากยิ่งขึ้นมากๆครับ ซึ่งความลับตรงนั้นนะครับที่จะทำให้เราตัดคลิปได้เร็วและเสียเวลาน้อยที่สุด ก็คือเทคนิคในเรื่องของการดูเส้นเสียงครับ เวลาที่เราเอาคลิปเข้าไปในโปรแกรม Premiere Pro แล้วนะครับ มันจะแสดงเส้นเสียงขึ้นมาทำให้เรารู้ว่าในคลิปนั้นนะครับตรงไหนเราหยุดพูด ตรงไหนเราพูดอยู่ ตรงไหนเราพูดผิดนะครับ พอเรารู้ตรงนี้แล้วนะครับ เราจะสามารถตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ แล้วเสียเวลาน้อยมาก แทนที่เราจะต้องเสียเวลานั่งฟังในสิ่งที่เราพูดซ้ำไปซ้ำมานะครับ เราอาจจะฟังแค่รอบเดียวแล้วตัดออกมาได้ในทันทีนะครับ ซึ่งเทคนิคตรงนี้ทำให้ผมเนี่ยประหยัดเวลาในการตัดคลิปได้อย่างมาก ๆเลยนะครับ และผมเข้าใจดีครับว่าการตัดคลิปนานๆ และการนั่งหน้าคอมนานๆเนี่ยนะครับ มันเสียสุขภาพอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดว่าใครต้องการเรียนรู้โปรแกรม Premiere Pro นะครับ หรือว่าการตัดคลิปแบบลงลึกนะครับ แบบที่ผมทำมาตลอด 1 ปีในเพจนี้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปมามากกว่า100คลิปนะครับ และผมใช้เวลาในการตัดต่อน้อยมากๆ บางคลิปเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ และนั่นคือความลับที่ผมจะมาบอกในคอร์สสอนตัดต่อด้วย Premiere Pro ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมใช้มามากกว่า 1 ปีแล้วนะครับ และผมก็ลองผิดลองถูกกับมันมาเยอะนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย และทำให้ผมประหยัดเวลาในการตัดคลิปมากๆครับ ในคอร์สนี้นะครับผมจะเน้นในเรื่องของการทำคลิปสำหรับงานออนไลน์เป็นหลัก ซึ่งสามารถลงได้ถึง 3 แพลตฟอร์มนะครับ ลง YouTube Facebook แล้วก็ IG นะครับ ลง 3 ช่องทางพร้อมกันได้เลย เพียงเราตัดคลิปแค่คลิปเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้ที่ Line @online.secret นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ